เหมือนป๊าป๊าเลยนะ เหมือนป๊าป๊าที่สุดเลยมานี่มานี่
แล้วพี่จะถ่ายช้า
ถ่ายทุกช็อตแหละ จ้าเอ
แล้วน้ำลายเต็มหน้า
โอ้โห ปีบ่อเลย อันนี้เอามาใส่เอามา แตะเรียงเลยแตะกันเลย แตะแตะแตะโอ้แตะ เออ <laughs> มันแตะไม่ถูกนี่แตะ ตุ้งลุง ตุ้งลุง <laughs> แตะแล้ว ต่อกันแล้ว น้องเอาแครอทมา น้องหยิบแครอทมาเร็วนู้ ไปหยิบแครอทมาเร็ว ทำไมอ่ะน้องง่วงนอนหรือเปล่าน้องง่วงนอนแล้วใช่ไหมไป ยายหิดไปเก็บไปเช็ดบ้านอยู่มั้ง โอ้ โอ้
จะไปไหนเนี่ย จะไปไหนเนี่ย